ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ากำลังสั่งการให้มีการนำตัวผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายในสหรัฐจำนวน 30,000 คนไป ขังที่เรือนจำอ่าวกวนตานาโมแทนนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ไม่สามารถเนรเทศกลับประเทศของพวกเขาได้ โดยประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวที่ห้องทำงานในทำเนียบขาวว่าเราจะส่งคนพวกนั้นไปอ่าวกวนตานาโม แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม ที่ผ่านมาเรือนจำที่อ่าวกวนตานาโม ประเทศคิวบาถูกใช้เป็นสถานที่กักขัง นักโทษก่อการร้ายตั้งแต่ช่วงที่สหรัฐทำสงครามกับผู้ก่อการร้ายนะครับคำประกาศของทรัมป์มีขึ้นก่อนที่เขาจะลงนามในร่างกฎหมาย Laken Riley Act ซึ่งถือเป็นกฎหมายฉบับแรกที่ทรัมป์ลงนามในการดำรงตำแหน่งสมัยที่ 2 นะครับ ทรัมป์กล่าวว่ากฎหมายฉบับนี้คือหมุดหมายสำคัญและเป็นการอุทิศอันยิ่งใหญ่ให้กับเลเคนไลลี่ นักเรียนพยาบาลวัย 22 ปีในรัฐจอร์เจีย ผู้ถูกสังหารขณะวิ่งจ็อกกิ้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว โดยผู้ก่อเหตุนั้นเป็นผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายจากเวเนซุเอลา ชื่อว่าโฮเซ อันโตนิโอ ไอบารา กฎหมายฉบับนี้กำหนดให้ผู้ที่อยู่อาศัยในสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย และถูกกล่าวหาว่ามีความผิดจากการลักขโมย หรือความผิดทางอาญาร้ายแรง สามารถถูกจับกุมและส่งตัวกลับประเทศได้ทันที แม้จะยังไม่มีคำตัดสินจากศาลก็ตามนะครับ และในวันพุธเช่นกันสำนักงบประมาณของรัฐบาลสหรัฐประกาศยกเลิกบันทึกการระงับเงินช่วยเหลือต่างประเทศที่ให้กับองค์การความช่วยเหลือของสหรัฐที่ทำงานด้านมนุษยธรรมอยู่ในประเทศต่างๆ รวมทั้งไทยและเมียนมาด้วยนะครับ โดยเมื่อวันจันทร์สำนักการบริหารจัดการและงบประมาณของรัฐบาลสหรัฐมีบันทึกไปยังองค์กรต่างๆ ที่พึ่งพาเงินช่วยเหลือจากสหรัฐมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ ระบุว่าจะระงับเงินช่วยเหลือนั้นเป็นเวลา 90 วัน เพื่อประเมินความสอดคล้องกับนโยบายอเมริกามาก่อน คำสั่งดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการทำงานขององค์กรความช่วยเหลือทั่วโลกที่พึ่งพาเงินทุนจากรัฐบาลอเมริกันนะครับ รวมทั้งคลินิกภาคสนามในค่ายผู้ลี้ภัยหลายแห่งบริเวณชายแดนไทยเมียนมาโครงการเก็บกู้กับระเบิดในเขตสงคราม และงานด้านสาธารณสุขเพื่อเยียวยาผู้ป่วยโรคร้ายแรงด้วย แต่ในวันพุธนะครับทางสำนักงานได้ส่งคำเตือน 2 ประโยค ระบุถึงการยกเลิกบันทึกคำสั่งนี้ โดยให้เหตุผลว่าเป็นการสร้างความสับสน อย่างไรก็ตามคำสั่งนี้ก็ยังมีผลต่อไปนะครับสำหรับหน่วยงานของสหรัฐที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะครับ